เฮ้ยโอ้โหมันมันมันห้อยมันห้อยพระหลวงปู่เข็มปะเนี่ย วัดหนองโพนะ เออหนองโพแล้วไงอ่ะ สวัสดีพลทหารผมผู้บัญชาการรถถัง RuBisCo วันนี้เรามาเล่น รถถังโซเวียตอะไรเนี่ยโซเวียตโอ้โห นี่มันคือ my friend นี่นี่แบบคันเดียวกันเลยนี่ เฮ้ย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 ทำไมมันเบียดผมได้อะมันก็สเปคเดียวกันนี่เฮ้ย อันนี้มันเติมอะไรเนี่ย V power เหรอเฮ้ย เดี๋ยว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  ผมฟ้องแน่ ฟ้องน้องตัวแน่เดี๋ยวมึงโดนกูฟ้องน้องตัวแน่ อืมช้าจัง P A P H E ก็คือ จอเกาะที่มีดินระเบิดปะ จอเกาะที่เป็น เออนั่นแหละ เชื่อมาเถอะครับเราจะเข้าสู่ เอไซแล้ว เรากำลังจะเข้าสู่ เอไซ แต่ว่าเรา ไม่ชำนาญแบบนี้เลย ผมจะค่อยๆไป ช้าจังวะ เพื่อนเห็นเปล่าเห็นอะไรเปล่าเพื่อนไม่เห็นหรอก เพื่อนจะไปเห็นได้ไงล่ะข้างหน้าเป็นตึกเนี่ย เฮ้ย มีการยิงเกิดขึ้นนะครับ ผมจะเลี้ยวเข้าช่องนี้ ช่อง โอเค โอเคถ้าผมเลี้ยวแล้วผมน่าจะเห็นไม่เห็นไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย <laughs> ไม่น่าเลี้ยวเลยน่าจะดูแมปมากกว่านี้โทษทีครับพี่ชาย ผมต้องเลี้ยวตรงนี้ครับ นี่ไงพี่ชายผมจะได้เห็น เห็นอะไรเอ่ย ผมว่ามันต้องมาว่ะ โผล่หน่อยพี่ชายไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วว่าโผล่ตอนนี้ผม ชิต ได้อยู่ผมยิงตรงนี้แหละเชื่อไหมเชื่อไหม What โอ้โหมันมาแบบ เป็นครอบครัวเลย มันหันมาเป็นครอบครัวเลย <laughs> เฮ้ยขอขอขอโทษครับพี่ เฮ้ยอย่ามาอย่ามา เฮ้ย cover หน่อยครับ เดี๋ยวมันต้องมามันจะมาผม โอ้โห ปืนผมจมไปแล้ว หันมาตายแค่นั้นแหละ หันมาคือตายเฮ้ยเชี่ยตรงนี้เหรอ โอ้โหแย่แล้ว แย่จริงผมช่วยอยู่พี่ชายผมช่วยอยู่ผมก็โดน เฮ้ยจริงๆอันนี้มัน มันบางนี่ เอ้ยกูถอยแล้วกูถอยแล้วไอ้นี่ก็จะเอากู ฮะ ไม่น่าช่วยเลย เฮ้ย สมรภูมิอะไรเนี่ย ได้อยู่ ผมค่อยๆโผล่ไป โอ้โห ไม่ตาย ไม่ตาย ระยะขนาดนี้ พี่เหลือเก้านัดแล้วน้อง พี่เหลือเก้านัดแล้ว โอ้โห พี่ไม่ยิงแล้ว พี่เปลืองกระสุนจัดเลย โอ้ พี่ไม่อยู่ตรงไหนเนี่ย พี่เปลืองกระสุนจริง เฮ้ย จะโผล่มาเปล่า โผล่มาก็โผล่มา โอ้โห นี่กูใช้กระสุนอะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> มันก็เข้าใจแหละนะว่ามันแบบ กระสุนมันก็เข้าใจแหละ ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจเลยสักนิด โห โอ้วะ โอ้บอย ที เอ็น ที มันหนึ่งโลเลยอะ แต่ที่นี่ ที เอ็น ที ห้าโลเลยเนาะ ผมพี่เอานี่ดีกว่าน้อง แต่เมื่อกี้ไม่เข้าใจจริง จุดยุทธศาสตร์มันดีมากเลยเว้ย จุดแบบจุดหันซ้ายหันขวายิงดีมาก แต่กระสุนแม่ง อืม ต้องพูดว่า เชี่ยกูก็ยิง <laughs> กูก็ยิงจุดแบบ อ่ะ กูก็ไปดูมาว่า เออ มันต้องยิงตรงแบบวงกลมนะ ตรงนี้คนอยู่ก็รอเขียวแล้ว รอแบบ รอเขียวแล้ว หรือว่าอะไรพวกเนี้ย เออ ก็เข้าใจได้ แต่ว่า เฮ้ย เหี้ย มัน กูยิงแบบไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ย ไม่เห็นอะ <laughs> ไอ้น้อง พี่มาล้างแค้นแล้ว อุ้ย มันต้องมาตรงนี้ดิ เฮ้ย แล้ว tier นี้มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เอ้ย อันนี้มัน tier สูงกว่านี้ดิ คันเนี้ย อ๋อ เหมือน เฮ้ย เหมือนเจอเพื่อน เหมือนเจอเพื่อน อุ๊ย โอ้โอ โอ้โอเฮ้ย ผมหันไป เฮ้ย เป้าอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย แล้วมันตัดหน้าไง เอาแย่แล้ว ไอ้นี่จะเล่นแล้ว เฮลเพื่อน เฮล เฮ้ย เฮ้ย มันจะเอาผมเป็นกำบังดิ เฮ้ย cover me bro ไอ้นี่โดนผม ผมจอตูดเลย ผมจอตูดเลยแค่นั้นแหละ ผมจอเลย ผมจอเลยแบบ จอจอเลยอะ ตาย เอ้า เวน มันขยับ มันขยับ ตาย อู้ เชิด ดวงดีจัด ดวงดีจัด กูจ่อเลยเพื่อน กูจ่อเลย จ่อเลย เออ <laughs> โคตรเกลือเลยกู มาดิ เอาดิ เอาดิ เฮ้ย โอ้โห มัน มัน มันห้อย มันห้อยพระหลวงปู่เข็มปะเนี่ย วัดหนองโพนะ เออ หนองโพแล้วไงอ่ะ หนองโพนี่มันนมเปล่า นมหนองโพ นมหนองโพ เดี๋ยวผมไปตลบหลังแบบเลี้ยวแบบเฟี้ยวๆเลยน้องชาย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมันได้รู้ของจริงเป็นไง หุย เฮ้ย ไทเกอร์ ว้าว โอ้โห โดนตีตะขาบพี่ชายช่วยผมด้วย พี่ชายช่วยผมด้วย พี่ชายช่วยผมด้วย เพื่อน เพื่อน เออ สวย สวย good job bro well done นะ well done excellent excellent เอ๊ะสำเนียงไม่ได้ ใช่ไหมครับ โอ้โคตรดึกเลยวะ <laughs> เมื่อกี้หัวร้อนอยู่ เมื่อกี้หัวร้อนในกระสุนรถส้นตีนนั่นนะ แม่งไม่ตายสักที อันนี้ก็ดึกละ เฮ้ย ไทเกอร์เป็นเฮียอะไรล่ะ หัวร้อนหัวร้อน มึงเป็นเฮียอะไร กูจะตาย เป็นเฮียอะไร ชนทำไมวะ เฮ้ย ชนทำไม อ่ะไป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  ไม่แบบ ไม่มีสมองในการเลี้ยวก็เราก็เข้าใจได้นาย ว่านายกดเลี้ยวไม่เป็นนะ โอเค แต่เราร้อน มาดิ นี่ผมรู้มันจะมาทางนี้ ผมดักเลย มาดิ What ไปไหน เฮ้ย แล้วไปไหนกันนะ เชี่ย อยู่นี่ ได้อยู่ not bad smoking ปุ๋ยนะ แต่ผมไม่ smoking ปุ๋ยให้มันนะ เป็นไงล่ะครับ smoking ปุ๋ยนะ smoke smoke เออ smoke ไปครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆขับไปครับ โอ้โอ้ผมมาอยู่ B ละ ผมเข้า B ซ้ายละ เอ้ย เดี๋ยวมันยิงปากพื้นผมว่ะ โอเค เอาไงดี วัดเลยละกัน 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 ว้าว ว้าว โอ้โห สุดยอดมากเลย ตัวเมื่อกี้ ผมยิงโง่เอง แต่ว่าไม่เป็นไร not bad ผมไล่เลย ไล่เลย ไอ้นี่นะ ไอ้นี่เดี๋ยวโดนผมนะ อย่าเพิ่งตายแล้วกัน กระสุนผมดีละ แล้วผมหันมาแล้วผมยิงมันเลยไง อย่า อย่าแย่ง อย่าแย่ง <laughs> โดนกู โดนกูไอ้เวน โดนกูโดนกูกูมาแล้ว หัวร้อนหัวร้อนจริง หัวร้อนครับ หัวร้อนตั้งแต่คันแรกอะ คันแรกที่เล่นอะแบบเชี่ยยิงไม่ตายได้ไงวะน้องชาย นี่เหยียดหยามเลยเหยียดหยามถึงข้างหน้าบ้านเลย ใครเกิดมาก็โดนกูยิงอะอะ ขอโทษที่อาจจะหยาบหน่อยนะแต่ว่า <laughs> โอเค not bad โอเคครับทุกคนผมต้องขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนเข้ามาดู ถ้าผมแบบพูดหยาบเกินไปหรือว่าอะไรก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ เพราะว่าแบบมีการมีอารมณ์ร่วม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย